นอกจากเราจะสวดมนต์อ้อนวอนภาวนา ให้พรรคภูมิใจไทย ถอนตัวแล้วลงมติไม่ไว้วางใจด้วยคือเอ่อ หันเข้าหาฝ่ายประชาชนที่ไม่ต้องการบ่อนคาสิโนไม่รู้ว่าเขาจะอภิปรายเรื่องอะไรนะครับผมเนี่ยอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารมาตลอดเวลากระปิบกระปอยวันละนิดวันละหน่อยเรื่องบ่อนการพนัน เรื่องไม่ทำ เสเอียบโมเดลไม่แก้ปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวรให้ตังอย่างเดียว เรื่องแจกเงินเด็กๆแจกเงินคนแก่แจกเงินเลื่อยเปื่อยคนละหมื่นคนละหมื่น นะไม่สร้างงานไม่ปรับปรุงการศึกษาโหผมอภิปรายเยอะแล้วท่านผู้ฟังคงรู้แล้วนะครับว่า คุณแพทองธารเนี่ยควรจะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามการอภิปรายของเอ่อกับผม <laughs> ซึ่งไม่ได้เป็นสส ก็เล่าให้ฟังเยอะแล้วนะครับว่าคุณแพทองธารเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรนะครับแต่ว่าเราอยากจะรู้ว่าพวกสสเขาจะอภิปรายอะไรกับท่านผู้ฟังที่ว่างๆก็ฟังดูแล้วกันสำหรับผมเนี่ยลงมติไปนานแล้ว แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตยนะครับคุณแพทองธารเรียนรัฐศาสตร์มาคือถ้าสื่อมวลชนคนเดียวแก่ๆนั่งพูด ไม่มีผลหรอกครับเพียงแต่ว่าถ้าเออถ้าลุงเขาพูดอะไรที่มันเอาไปทำได้ นะ ถ้าทำซะจะได้ประชาชนเขาจะได้รักจะได้ชอบประเทศจะได้ไปไปโลดนะครับ ว่าจริงเนี่ยผม เสนอไว้ง่ายๆเลยถ้าคุณแพทองธารจะ มีความมั่นคงเป็นที่รักของ ของประชาชน แล้วก็ผมก็จะชื่นชื่นชมเชิดชูแล้วอยู่ไปยาวยิ่งกว่าอินทิราคานธีนะครับก็คือ หนึ่ง เลิกเชื่อฟัง พ่อซะบ้าง ในเรื่องที่เกี่ยวกับการเมือง สองปฏิเสธไม่ให้พ่อมายุ่งเกี่ยว <laughs> กับการเมืองปฏิเสธในที่สาธารณะประชาชนเห็นเลยนะครับว่าลูกคนนี้เป็นตัวของตัวเองเพื่อประชาชนสาม ทำงานใหญ่ๆที่ประชาชนคาดหวังคือหนึ่งยกเลิก บ่อนคาสิโน Entertainment Complex สองสร้างแหล่งเก็บน้ำ ให้มันหลากหลายตามลุ่มน้ำยม ปิงวังหรือจะน่านมาเรื่อยเปื่อยเลยนะครับเพื่อไม่ให้ภาคเหนือน้ำท่วมเราก็ลูกหลานคนเหนือนี่นานะครับ นอกนั้นก็ปฏิรูปการศึกษาทำให้มันเต็มที่หยุดแจกเงินแล้วก็เอาเงิน สี่ห้าแสนล้านบาทเนี่ย เอามาปรับปรุงและพัฒนาประเทศในเชิงโครงสร้างพื้นฐานการศึกษาแหล่งน้ำเทคโนโลยีเอ่อเอ่อ ไอที แล้วก็มีอะไรอ่ะนะ เอ ไอ นะ ปรับปรุงการศึกษาให้ทุนการศึกษาให้เต็มที่ทั้งระบบประถมมัธยมมหาวิทยาลัย แค่นี้คุณแพทองธารก็จะเป็น วีรสตรี ไม่ยากเลยครับก็แค่บอกว่าจะทำ ทำไม่เสร็จก็ไม่เป็นไรบอกว่าจะทำเดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดจะอภิปรายตอบฝ่ายค้านนะครับบอกว่าต่อไปนี้ดิฉันจะทำอย่างที่โลกยามเช้าพูดเนี่ยครับ รับรอง จะได้บันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่านี่แหละคือผู้หญิงคนแรกที่ break the glass break the glass ceiling แบบที่ฮิลลารีคลินตันพยายามจะทำ นะกมลาแฮร์ริสพยายามจะทำคือทะลุเพดานกระจกให้มันแตกกระจายไปเลยนะครับที่มันกั้นผู้หญิงไม่ให้สู่ตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ในการบริหารประเทศและประสบความสำเร็จยิ่งกว่าชายใด ถ้าทำอย่างที่พูดเมื่อกี้นี้ครับเมื่อกี้ผมอภิปรายเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> แล้ววันนี้ถ้าถ้าประกาศอย่างนี้ก็จบเลยนะครับไม่ต้องพูดฝ่ายค้านก็นอนยาวไปประมาณห้าสิบปีนะครับนะ อ๋อแต่เขาไม่เชื่อผมอยู่แล้วนะครับผมก็พูดเรื่อยเปื่อยไปนะครับไม่เชื่อแต่ที่พูดไปเหมือนเรื่อยเปื่อยนะครับแต่เป็นหลักที่ถูกต้องแต่นี้มาดูรัฐธรรมนูญแล้วกันนะครับ รัฐธรรมนูญอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย เมื่อมีการเสนอยติ จะยุบสภาไม่ได้ เว้นแต่จะมีการถอนยติหรือลงมตินั้น ไม่ได้คะแนนเสียงตามวรรคสี่ก็คือ คือเมื่อยื่นยติแล้วยุบสภาไม่ได้เลย เขาต้องลุยต้องพูดนะครับเออถ้าคะแนนถ้า การถอนยติลงมตินั้นไม่ได้คะแนนเสียงตามวรรคสี่ก็ยุบสภาได้นะเพราะฉะนั้นก็ เมื่อมีการอภิปรายทั่วไปสิ้นสุดลงโดยไม่ใช่โดยมติให้ผ่านระเบียบวาระเปิดอภิปรายนั้นไปให้สภาผู้แทนราษฎรลงมติไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจการลงมติเช่นว่านี้ให้ทำในวันเดียวกันกับวันที่การอภิปรายสิ้นสุดลงโอ้ รัฐธรรมนูญฉบับลุงตู่อาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เขียนนะครับ คุณทักษิณคุณแพทองธารไม่เกี่ยวเลยนะครับมีหน้าที่ใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ด้วยความขมขื่นหรือยินดีผมไม่ทราบนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียน เขียนไว้ละเอียดมากนะถ้าเทียบกับฉบับที่ประชาชนแล้วก็สสรรวมทั้งผมด้วยช่วยกันเขียนเมื่อปีสองพันสี่สิบเนี่ย อันนั้นก็โหดอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นฉบับที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยเป็นฉบับที่ ละเอียดมากนะ แต่ว่าคะแนนแค่กึ่งหนึ่งนะถ้าคะแนน ถ้าคะแนนโหวตแล้วเกินกึ่งหนึ่งก็เรียบร้อย ไม่ต้องไม่ต้องพ้นจากตำแหน่ง รัฐมนตรีคนใดพ้นจากตำแหน่งเดิมแต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นภายหลังจากวันที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าชื่อตามวรรคหนึ่งหรือพ้นจากตำแหน่งเดิมไม่เกินเก้าสิบวันก่อนวันที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าชื่อตามวรรคหนึ่งมันเขียนละเอียดเลยต้องอ่านไวท่านผู้ฟังก็คงไม่ได้สนใจอะไรหรอกนะครับแต่ยังคงเป็นรัฐมนตรีในตำแหน่งอื่นให้รัฐมนตรีคนนั้นยังต้องถูกอภิปรายเพื่อลงมติไว้วางใจต่อไปอันนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเราในวันนี้วันนี้เราจะพูดถึงนายก รัฐมนตรีคนเดียวเพราะว่าฝ่ายค้านเขายื่นยติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีแต่เพียงผู้เดียว อะไรอะไรก็ อุ๊งอิ๊งแพทองธารแล้วกันนะครับเพราะวันนี้เราก็จะดูลีลา ว่าฝ่ายค้านลุยนายกยังไงส่วนนายกจะรับมือยังไงแต่เห็นบอกไว้ล่วงหน้าแล้วถึงเวลาง่วงแกจะจะไปนอนนะครับ โอ้โอ้ ถ้าไปนอนผมว่าปวดแน่นะครับอันนี้ผมก็มองโลกในแง่ร้ายถ้าไปนอนฝ่ายค้านก็จะหยุดพูดจบ เมื่อไม่ฟังไม่รู้จะพูดให้เก้าอี้ฟังหรือยังไงนะครับก็คงจะยุ่งอีตรงนั้นนะตอนนายกง่วงนอน แต่ถ้าท่านผู้ฟังมีเวลาก็เชิญติดตามฟังการถ่ายทอดหรือดูการถ่ายทอดสดนะครับผมจะไม่ดูครับ เพราะว่าผมอภิปรายไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารไว้นานแล้วโดยมีเงื่อนไขว่าจะไว้วางใจเต็มที่สุดชีวิตถ้าทำตามที่ผมบอก แนะนำนะ โดยไม่คิดค่า consultancy แต่ประการใดผมก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกครับเพียงแต่บอกว่าเรื่องนี้มันดีเรื่องนี้มันดีทำไมไม่ทำง่ายๆทำไมไม่ทำไม่ใช้เงินทำไมไม่ทำอ๋ออีกเรื่องหนึ่งที่ผมไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารเรื่องแรกในโลกนี้เลยนะครับตอนที่แก ยังไม่ได้เป็นนายกด้วยซ้ำไป นะแต่ที่แกเป็นประธานคณะกรรมการ พัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ คณะหนึ่งนะเป็นนี้เป็นคณะเล็กแล้วคณะใหญ่ที่นายกเศรษฐาทวีสินแกเป็นประธานนั่น กรรมการ คณะกรรมการ ซอฟต์แวร์แห่งชาติเขาเรียกไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาตินะครับ คณะที่สองเนี่ยพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติเพราะฉะนั้น การที่คุณแพทองธารปัจจุบันนี้ยังเป็นหัวเรือใหญ่ใช้เงิน ห้าพัน ล้านเพื่อพัฒนากระบวนการซอฟต์พาวเวอร์ของชาติเนี่ยผมอภิปรายไม่ไว้วางใจตั้งแต่แรกแล้ว อภิปรายไม่พอใจด้วยซ้ำไป แล้วตำหนิว่า มันผิดหมดเลยตามหลักวิชาการเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องซอฟต์พาวเวอร์ที่คุณทำอยู่ไม่ใช่เลยเป็นเรื่องโปรโมทงานสินค้านู่นนี่นั่น ทำทำไปแต่จะมาบอกว่าซอฟต์พาวเวอร์นะมันผิดและมันน่าอับอายในเชิงวิชาการเพราะว่ามันต้องวิชาการครับถ้าคุณไม่รู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรแล้วคุณบอกใช้เงิน ห้าพัน ล้านบาททำในสิ่งที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ย มันผิด แต่ถ้ารู้ว่าซอฟต์พาวเวอร์คืออะไรผมอธิบายไว้ยาวเขียนไว้เยอะนะครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ผมก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่ได้แสดงความรู้ส่วนตัวนะครับผมเพียงแต่แค่แปลสรุปเรียบเรียง ข้อเขียนของโจเซฟนายจูเนียร์ผู้เป็น ผู้วางคอนเซปต์หรือความคิดรวบยอดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริง ถ้าไม่เชื่อแกเลยไปเชื่อใครเพราะแกเป็นคนคิดนะครับแกก็บ่นว่าไอ้คนที่เอาไปทำเนี่ยมันผิดผิดถูกถูกนะแกก็เขียนหนังสือรวมแล้วสี่ห้าเล่มห้าเล่มนะครับหลักๆนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปคือเรื่องแรกที่ต้องไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารเนี่ย คือไม่มีความรู้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์แม้แต่ คงมีความรู้บ้างนิดหน่อยแต่ไม่ยอมเชื่อตัวเองว่ามีความรู้ ที่ทำอยู่มันผิด ไม่ต้องทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ แบบที่ขายของนะครับอย่างเช่นนุ่งกางเกงช้างกางเกงไดโนเสาร์ที่นุ่งกันแล้วใส่เสื้อ ผูกไทสูทแจ็คเก็ตอะไรพวกเนี้ยนะครับ อันนั้นอ่ะ เนี่ยนึกเหรอว่ามันเป็นการโปรโมทซอฟต์พาวเวอร์ไม่ใช่มันเป็นแค่ขายกางเกงนอนหรือกางเกงนุ่งตามสบาย ไป เที่ยวเตรสตามที่ต่างๆถ้าไม่อายเขานะครับ ก็เชิญนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ซอฟต์พาวเวอร์ครับเป็นการแค่ขาย soft fabric ธรรมดาคือขายผ้าเนื้อนุ่มธรรมดา อันนั้นก็ผิดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ท่านที่สนใจก็ตามดูแล้วกันนะครับผมก็จะดูบ้างไม่ดูบ้างเพราะว่ามีเรื่องอื่นที่จะต้องทำต้องขุดดินถากหญ้าเยอะแยะนะครับ เราจะต้องดูแลหมาแมวจะไปสนใจรัฐบาลอะไรมากมายนักเราอภิปรายเรียบร้อยแล้วแต่ว่า ก็จะค่อยๆแวะๆดูอาจจะดูคลิปทำ YouTube บ้างเล็กน้อยเพราะมันยาวทั้งวันไม่ไหวครับ มันเป็นผมว่าเป็นเล่ห์เหลี่ยมที่ดีของ <laughs> ฝ่ายรัฐบาลหรือหรือประธานรัฐสภานะครับที่ หนึ่งไม่ให้เอ่ยชื่อคุณทักษิณดูซิว่าเขาจะเรียกว่ายังไงผมขอเสนอนะให้เรียกว่าให้เรียกว่าลอร์ดโวลเดอมอร์ก็ได้นะครับ He who shall not be named เอ่อ อันนั้นก็มาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ของผมนั่นเองเออเมื่อวานนี้ ว่าเดี๋ยวพูดอีกสองวันแล้วกันถ้าหนังสือมามันมีหนังสือกราฟิกเอ่อ ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับจะเป็น Hobbit The Hobbit บี บี ซี อีเมลมาบอกว่า ขณะนี้มีหนังสือ The Hobbit แบบกราฟิก ไม่ใช่การ์ตูนนะครับคือเป็นภาพวาด ภาพเขียนเส้นรูปร่างเหมือนคนอะนะครับกราฟิก ของเรื่อง The Hobbit กำลังกำลังจะออกขายนะครับผมก็ไปเช็คเช็คดูผมก็ไม่มีนะครับไอ้ Hobbit การ์ตูนก็จะวาดไม่เหมือนคนตามดูแล้วกันเดี๋ยวสักอาทิตย์สองอาทิตย์ถ้าหนังสือการ์ตูนหนังสือกราฟิก Hobbit นี่มาจะเล่าให้ฟัง แต่นึกถึงแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ He who shall not be named ก็คือลอร์ดโวลเดอมอร์บุคคลที่น่ากลัวแฮร์รี่พอตเตอร์กลัวมากอะไรเนี่ยครับ ก็ไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยชื่อแล้วมันแบบ ตัวร้อนเผาไปหมดเพราะวันนี้เขาจะไม่เอ่ยชื่อคุณทักษิณหรือเขาจะทะเลาะกับประธานสภาคงจะสนุกดีครับนะแต่ว่าคงจะ สนุกแบบไม่ดีมากกว่า นั่นคือรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบ นะครับที่ผมพูดถึงว่าเขาเขียนไว้ว่ายังไง แล้วจะต้องดูว่ามันต่างกันยังไงประเด็นที่ผมนั่งคิดอยู่ก็คือว่า ไอ้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่ฉบับของประชาชนนะครับผู้ยึดอำนาจเขาเขียนร่วมกับนักกฎหมายเจ้าเก่า <laughs> คืออาจารย์มีชัยฤชุพันธ์เขียนเพื่อ สืบทอดอำนาจตามที่พรรค การเมืองคนหนุ่มสาวนะพรรคประชาชนพรรค ก้าวไกลอนาคตใหม่เขาพูดไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า รัฐธรรมนูญนี่มันสืบทอดอำนาจถูกต้องครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญนี่เขียนไว้ให้เพื่อ ลุงตู่นะครับ พลเอกประยุทธ์เนี่ยอยู่ในอำนาจได้ต่อไปแม้ว่าจะมีการเลือกตั้งก็ยังอนุญาตให้ เสนอชื่อคนที่ไม่สมัครรับเลือกตั้ง เป็นนายกได้ก็คือถ้าเกิด พลเอกประยุทธ์แกไป ลงสมัครแล้วไม่ได้รับเลือกตั้งมันก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะครับแกก็ไม่ได้เป็นนายกต่อถ้ามีการเลือกตั้งมันก็ต้องเขียนไว้ว่าไม่ต้องลงเลือกตั้งนะขอให้พรรคการเมืองเนี่ยเสนอชื่อไว้ นะว่าจะเป็นนายกก็ได้อันนี้คือรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจไม่เป็นประชาธิปไตยหรอกครับอันนี้คุณทักษิณแกก็ฉวยประโยชน์ไง เพราะฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยเป็นนายกตามรัฐธรรมนูญที่หวังให้ลุงตู่เป็นนายกต่อโดยไม่ต้องสมัครรับเลือกตั้ง ปรากฏว่าคุณแพทองธารก็ไม่ต้องสมัครรับเลือกตั้ง นะลุงตู่ก็ไปแล้วนะครับไปเป็นองคมนตรีนั้นคุณแพทองธารเนี่ยผมจะตำหนิแกยังไงก็ตามว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งซึ่งก็ถูกต้องแต่มันไม่ผิดรัฐธรรมนูญไงเป็นได้ถ้าหากว่าพรรคเสนอชื่อว่าคนเนี้ยอยู่ในคิวเป็นนายกได้ไม่ต้องลงสมัครเลือกตั้งคือมันไม่เป็นประชาธิปไตยคุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยเขาก็ได้เปรียบตรงนี้คือว่าเขาก็ฉวยโอกาสงั้นเราก็หาคนที่ เราอยากให้เป็นนายกที่สุดคือลูกสาวฉัน <laughs> นะลูกสาวฉันไม่ต้องมาลงสมัครอะมันเหนื่อยสงสารเขานะมีลูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณแพทองธารเนี่ยมาด้วยความชอบธรรมแต่ ไม่ชอบโดยหลัก ประชาธิปไตยโดยประชาชนของประชาชนเพื่อประชาชนแต่มาด้วยความชอบธรรมเพราะฉะนั้นก็ อภิปรายประเด็นนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่ผมเล่าเรื่องรัฐธรรมนูญไว้ก็คือว่าเนื่องจากว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยเขียนไว้เพื่อให้ ผู้ยึดอำนาจได้สืบสานอำนาจต่อแต่เขาไปหมดแล้วครับเพราะฉะนั้นคนที่ได้อำนาจมาโดยการเลือกตั้งก็เลยยึดรัฐธรรมนูญนี้เป็นเครื่องมือต่อไปเก่งนะคุณทักษิณกับพรรค เพื่อไทยเนี่ยเก่งนะทีนี้เรามาดู รัฐธรรมนูญฉบับ ที่เหมือนจะ ดูดีนะครับคือฉบับที่ผม กับประชาชนช่วยกันเขียน เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เมื่อกี้นี้ถ้าท่านดู ภาพบนจอสมมติถ้าไม่ต้องดูผมอ่านให้ฟังก็ได้นะครับก็คือว่าผมจะมีวงเล็บตอนซ้ายบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ รัฐธรรมนูญ บอกว่าสสหนึ่งใน หนึ่งในห้านะฮะ ก็ลงชื่อเพื่อเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจได้แล้วนะครับแต่ว่าฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ฉบับประชาชนที่ผมเป็นหนึ่งใน เก้าสิบเก้า สสรมาจากจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมมาจากสสรสุพรรณช่วยกันร่างกับประชาชนรับฟังความคิดเห็นแปดเดือนเนี่ย เขาร่างรัฐธรรมนูญให้สสสองในห้า ไม่ใช่หนึ่งในห้านะครับ สมัยเนี้ยแค่หนึ่งในห้าก็ลงชื่อเปิดอภิปรายได้แล้วง่ายๆสะดวกสะดวกนะครับส่วนจะพ้นหรือไม่พ้นมันก็ ต้องไม่พ้นจากตำแหน่งอยู่ดีเพราะว่ารัฐบาลเขามีเสียงข้างมากฟังไปก็แค่นั้นนะครับแต่ว่าฉบับ สี่สิบ เนี่ยสส ต้องสองในห้าในสภา เข้าชื่อกัน เพื่อจะลงเพื่อจะยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีก็แล้วแต่ นั้นลองไปอ่านดูมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบห้านะรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน การอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำยากมาก ช่วงนั้นเราเขียนกันเพื่อให้รัฐบาลมีความมั่นคงเราไม่รู้รัฐบาลจะมาจากไหนลูกเต้าเราใครนะครับเราอยากจะให้รัฐบาลมั่นคงเพราะว่าก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐบาลมันมาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป มาแป๊บเดียวพวกสสก็หาเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจคือ หรือว่าทุกครั้งที่เปิดประชุมก็จะไม่ไว้วางใจเพื่อจะ ทำเท่พูดดูดีแบบ เฉียบคมมันก็ไม่ต้องทำอะไรกันนะเปิดสมัยประชุมก็อภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ไว้วางใจรัฐบาลก็ไม่มีเวลาทำงานเราก็คิดกันอย่างนั้นตอนร่างรัฐธรรมนูญตอนนั้นนะครับ เราจึงร่างรัฐธรรมนูญให้เปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลหรือนายกรัฐมนตรีนะยากที่สุด เพื่อให้รัฐบาลนั้นมั่นคงไง เพราะฉะนั้นมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน สองพันห้าร้อยสี่สิบ จึงเขียนไว้ดังนี้แต่ที่เอาขึ้นบนจอเนี่ยผมจะมีจุดลูกน้ำจุดจุดเพื่อข้ามข้อความที่มันยืดยาดออกไปนะครับเอาเฉพาะเนื้อเนื้อเนี่ย ถ้าอ่านจริงๆโอ้โหยาวมากเลยนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบห้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวนไม่น้อยกว่าสองในห้าของจำนวนสมาชิกทั้งหมด สองในห้านี่ก็ เหนื่อยแล้วนะครับมันยากที่จะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เท่าที่สองในห้าของสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร นะ มีสิทธิ์เข้าชื่อเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี แล้วต้องเสนอชื่อผู้สมควรดำรงตำแหน่งนายกคนต่อไปด้วยคือถ้าคุณจะเปิดอภิปรายล้มนายกคนนี้ คุณจะต้องเสนอว่าจะให้ใครเป็นนายกแทนนี่มันก็ยุ่งเข้าไปอีกมันจึงยากนะครับ แล้วเขียนต่อต่อต่อไปนะครับ แต่ยุบสภาไม่ได้เว้นแต่จะถอนยติ มติต้องมากกว่ากึ่งหนึ่ง ถ้าไม่มากกว่ากึ่งหนึ่งหมดสิทธิเสนอยติไม่ไว้วางใจอีกตลอดสมัยประชุมนั้นคือสมัยก่อนมันเสนออยู่เรื่อยนะครับแล้วถ้า แล้วถ้าเราเลยเขียนรัฐธรรมนูญบอกว่าเออถ้าคุณจะเสนอไม่ไว้วางใจนายกเนี่ย คุณจะต้องเสนอชื่อคนอื่นที่ยังเป็นนายกแทนด้วย แล้วถ้าเกิดยติคุณไม่ผ่าน นะ ส่วนใหญ่เขาไว้วางใจนายกหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ย ถ้าอย่างนั้นตลอดสมัยประชุมนี้คุณจะไม่สามารถยื่นยติอีกได้คะได้เลยนะครับ <laughs> ประมาณนั้น เรียกว่ากันไว้หมดทุกทุกทางอันนี้เป็นตราบาปที่นักกฎหมายหรือนักรัฐศาสตร์ยุคหลังๆผมมาเนี่ยครับหลังผมร่างรัฐธรรมนูญเสร็จอ่ะโวยวายกันบอกเฮ้ยคุณเขียนอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมคุณทักษิณพอคุณทักษิณเลือกตั้งมาตามรัฐธรรมนูญฉบับ สี่สิบ นะครับแกได้เสียงข้างมากในสภาแล้วก็กว้านซื้อยุบพรรคโน้นนี้เข้ามารวมกันจนคะแนนคะแนนแกเกินกึ่งหนึ่งอ่ะเป็นสามร้อยกว่ามั้งสมัยนั้นนะครับสสห้าร้อยคนเนี่ยมันคุณทักษิณมั่นคงมากนะครับ คุณไม่มีวันจะยื่นยติล้มรัฐบาลคุณทักษิณด้วยยติไม่ไว้วางใจเด็ดขาดเพราะเขา มั่นคงที่สุด ซึ่งมันดีนะครับในทัศนะของผมคือเราต้องการเขียนรัฐธรรมนูญให้รัฐบาลมั่นคงจะได้ทำงานยาว ไม่ได้หวังว่าจะมีรัฐบาลมั่นคงแล้วก็ทุจริตยาว เราหวังว่าทุกคนจะเป็นคนดี มาเป็นรัฐบาลปรากฏว่าคุณทักษิณเข้ามาแล้วก็เกิดปัญหาอำนาจ ใช้อำนาจมากจะเรียกว่า authoritarian state นะหรือจะเรียกว่าเป็นรัฐ ออลิการ์คีที่อเมริกากำลังโวยวายกันอยู่ตอนนี้นะครับคนกลุ่มน้อยบริหารประเทศแล้วก็ใช้อำนาจลุแก่อำนาจเยอะแล้วก็มีทุจริตคอร์รัปชันคือถ้าเขาทำงานแบบทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย แล้วเราก็ปลดเขาไม่ได้ด้วยญัตติไม่ไว้วางใจเนี่ยก็รัฐธรรมนูญผมเนี่ยต้องรับผิดชอบ สองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญประชาชนไม่ใช่ของผมนะครับของประชาชนร่วมกับผมช่วยเขียนอีกเก้าสิบเก้าคนที่เป็นสสร มันจึงทำให้มีความรู้สึกว่า โอเคเราต้องการให้รัฐบาลมั่นคงแต่เพียงแต่เราอนุมานเอาว่า รัฐบาลต้องเป็นรัฐบาลดีเป็นคนดีตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าบอกว่าต้องให้คนดีมาบริหารประเทศนะ แต่ปรากฏว่ามันเป็นคนไม่ดีไงเป็นคนรู้แก่อำนาจแล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันเยอะคุณทักษิณก็โดนทั้งสามคดีคุณแล้วตอนหลังไอ้ โอเคหลังจากยึดอำนาจเป็นรัฐธรรมนูญใหม่นะข้อความใกล้เคียงกันนะครับน้องสาวคุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์ก็โดนเข้าไปอีกนะครับผมไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกผมดูที่ศาลตัดสินก็แล้วกันนะครับเพราะฉะนั้น เวลาเราต้องการให้รัฐบาลมั่นคงหลักการดีแล้วนะครับเขียนมาดีแล้วรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยสี่สิบแต่คนไม่ดีเข้ามา แล้วมั่นคง มันจึงยุ่ง ตอนนี้ผมสรุปว่าประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแบบ ไทยนี่แหละนะครับเป็นประชาธิปไตยแต่จะต้องร่างรัฐธรรมนูญตามที่ในหลวงทรงมีพระราชดำรัสว่า ต้องเขียนรัฐธรรมนูญให้มีแต่คนดี เข้ามา บริหารประเทศเข้ามาอยู่ในสภา เท่านั้น จะเขียนยังไงต้องเขียนใหม่หมดนะครับ แต่ว่าปรากฏว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันยังถามอยู่ว่า คนดีคืออะไรคือหมายความว่า ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มันคืออะไรเขายังไม่รู้เลยซื่อสัตย์สุจริตเป็นอะไรนะ ที่จริงไม่ต้องถามอะซื่อสัตย์สุจริตการเป็นคนดีคืออะไรไม่ต้องถาม ถ้าไม่รู้ก็ไม่ต้องมาเป็นคนดีนะครับมันก็จบโอเคสรุปก็คือรัฐธรรมนูญฉบับสองพันห้าร้อยสี่สิบเนี่ยเขียนไว้หวังว่าจะได้คนดีแล้วกันไม่ให้ คนดีออกไปจากตำแหน่งง่ายเกินไปนะครับ มันก็ล้มเหลวเพราะว่าเรามีคนไม่ดีเข้ามาสู่ตำแหน่งทางการเมืองเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เราใช้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับใหม่ก็เก่าแล้วล่ะสองพันห้าร้อย หกสิบนะครับอันนี้เราก็ เชิญตามดูกันต่อไปแล้วกันนะครับสองพันห้าร้อยตอนนี้เรา สองพันห้าร้อย เท่าไหร่นะครับนะ หกสิบแปดแล้วนะเกือบจะสิบปีแล้วเราอยู่กับคนไม่ดีมาเป็นนักการเมืองวันนี้หวังว่าคนดีบ้างไม่ดีบ้างในสภาผู้แทนราษฎรจะช่วยอภิปราย ให้คนไม่ดี ไม่เป็นนักการเมืองวันนี้เราพูดเฉพาะนายกรัฐมนตรีความเป็นมนุษย์ของคุณแพทองธารเป็นมนุษย์ที่ปกติธรรมดานะไม่ใช่ว่าเป็นคนดีหรือไม่ดีแต่ว่าการทำงานทางการเมืองเดี๋ยวให้เขาลุยกันไปแล้วกันนะครับสำหรับผมยาวแล้วนะครับตอนนี้ท่านกำลังฟัง รายการโลกยามเช้าโดยกระผมสมเกียรติ อ่อนวิมล